เอ้ยอันนี้อ่านแล้วนี่หว่า อันนี้ก็อ่านแล้ว อันนี้ก็อ่านอีกแล้ว โอ๊ยทำไมมีแต่หนังสือเก่าๆเนี่ย
อ้าวพีทเป็นอะไร
คราวที่แล้ว โอ้เบื่อ มีแต่หนังสือเก่าๆเนี่ยอ่านหมดแล้วไม่มีหนังสือใหม่ๆให้อ่านเลยอะ
อืม ไปดูที่บาร์บุ๊กไหม บาร์บุ๊กสิ ใกล้ๆนี้เอง
BAO BOOK เหรอไม่เคยได้ยินเหรอคืออะไรอะ
ใช่ BAO BOOK ก็คือ BAO BOOK เกิดจากความร่วมมือของเครือคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน และเครือบริษัทมติชนจำกัดมหาชน ที่มีความคิดที่จะส่งเสริมการอ่านและปลูกฝังการอ่านสู่ชุมชน เพราะเชื่อว่าการอ่านหนังสือจะช่วยส่งเสริมสติปัญญา สามารถพัฒนาคนสังคมไปพร้อมๆกัน จนนำมาสู่แผงหนังสือคู่ชุมชนในชื่อ BAO BOOK ภายในร้าน ซี เจ Supermarket นั่นเองค่ะ ซึ่งทางสำนักพิมพ์มติชนก็ขนทัพหนังสือดีๆลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มารวมไว้ที่นี่เพียบ
โอ้งั้นแบบนี้ก็ต้องไปเลยไหม
แล้วพบกับหนังสือจากสำนักพิมพ์มติชน ที่ขนขบวนมาลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้น BAO BOOK แผงหนังสือคู่ชุมชน ในร้าน ซี เจ Supermarket ใกล้บ้านท่าน ที่มีกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศค่ะ